สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารบรรยากาศดีวิวสวยในจังหวัดอยุธยานะครับ นี่คือ the beloved Cafe and Restaurant ครับ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่อยู่หลังตลาดแกรนด์อยุธยาครับ ถ้ามาจากกรุงเทพก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับ ขับเลยสะพานข้ามแยกต่างระดับมา แล้วก็ออกซ้ายสุดวิ่งคู่ขนานมาเลยครับ เจอป้ายสถานีขนส่งแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนตลาดแกรนด์เข้าไปนิดเดียวก็จะเห็นป้ายนะครับ แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับเลี้ยวเข้าไปได้เลยมีที่จอดรถหน้าร้าน ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีคาเฟ่แบบนี้อยู่ในนี้ด้วย บรรยากาศดีมากครับมีที่นั่งเป็นซุ้มริมบึงขนาดใหญ่ มีด้วยกันถึง สิบห้า ซุ้มนะครับ แล้วก็มีทางเดินเชื่อมไปยังซุ้มต่างๆ กลางบึงอีก สิบเอ็ด ซุ้ม ดูบรรยากาศและแบบน่าไปมากๆเลยนะครับ ใครอยากจะนั่งเย็นๆ สบายๆ กับห้องแอร์นะครับ ก็มีเป็นโซนคาเฟ่ เครื่องดื่ม กาแฟเบเกอรี่ไว้บริการ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเกินบรรยายเลยครับ น้ำใสสีสวยเหมือนอยู่ทะเลมัลดีฟเลยนะครับ ผมไปอยู่ไหนมาครับเนี่ยทำไมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีแบบนี้ใกล้บ้านด้วย ช่วงวันหยุดยาวนะครับ ใครยังไม่มี plan ไปเที่ยวไหน หรือว่าใครมี plan มาเที่ยวไหว้พระอยุธยาแล้วเนี่ย ตอนเย็นๆแนะนำที่นี่เลยครับ ช่วงกลางวันจะร้อนนิดนึงแต่ถ้าเย็นๆเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่สุดยอดครับผม เมนูอาหารก็มีหลากหลายวาไรตี้อลังการสวยงามตามสไตล์คาเฟ่นะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดด้วยครับ เริ่มกันที่ signature ของอยุธยากันก่อน ก็คงจะหนีไม่พ้นกุ้งแม่น้ำแล้วคือกุ้งที่นี่ตัวใหญ่มากครับ มันไม่ได้ใหญ่แค่หัวนะ คือมันอ้วนทั้งตัวเลยเนี่ยครับ ตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กุ้งสดมันเยิ้มๆ แล้วเขาก็ย่างมาได้แบบพอดีมากๆ เนื้อฉ่ำเด้งแน่น แล้วมันกุ้งล้นทะลักเลยครับ กินกับข้าวแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ตัวเดียวนี่ก็แทบจอดเลยนะครับ กุ้งตัวใหญ่จริง ต่อมาเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาตัวละ สามร้อยเจ็ดสิบ ครับ ที่นี่เขาจะเน้นไซส์ใหญ่จานใหญ่เลยนะครับ ปลากระพงก็ไซส์จัมโบ้เลย เอามาทอดกรอบๆโรยหอมเจียวแล้วก็ราดซอสน้ำปลาบางๆ กินกับยำมะม่วง ต่อมาเป็นปลากระพงคั่วพริกเกลือนะครับ ราคาเท่ากัน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เมนูปลากระพงเนี่ยเขาจะราคาเท่ากันหมดครับ เป็นปลากระพงทอดแล้วก็คลุกกับเครื่องพริกเกลือทั้งพริกกระเทียมเจียวกรอบๆเหมาะกับกินเป็นกับแกล้มที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นลาบปลากระพงครับ สามร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกัน ทุกเมนูเขาจะใช้ปลากระพงทั้งตัวนะครับ อย่างเมนูนี้เขาก็จะใช้เนื้อปลากระพงสับ แล้วก็ไปทอดปรุงรสด้วยเครื่องลาบเผ็ดเปรี้ยวแซ่บครบเครื่องสมุนไพร ทั้งหัวหอมผักชีใบมะกรูดแล้วก็ข้าวคั่ว อันนี้อร่อยดีครับกินง่ายด้วย ต่อมาเป็นกุ้งซอสมะขามราคา สามร้อยยี่สิบ บาท กุ้งสดดีนะครับแล้วก็ซอสมะขามรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัว และที่ขอชมคือเขารองด้วยหมี่กรอบครับ คือถ้ากุ้งหมดเนี่ยเราสามารถเอาซอสคลุกกับหมี่กรอบกินต่อได้อีกครับ แล้วก็จะมีทอดมันกุ้งครับราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทมี สี่ ชิ้น แต่ว่าเขาทำชิ้นใหญ่มากนะครับ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มเด้งเนื้อกุ้งแน่นมาก เมนูสำหรับเด็กๆอย่างปีกไก่ทอดนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าอร่อย เขาจะใช้ปีกกลางหมักมาจนรสชาติมันซึมเข้าเนื้อ แล้วก็คลุกแป้งบางๆ ทอดจนเหลืองกรอบโรยหอมเจียวเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่เลยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อมาเป็นเมนูปูนิ่มผัดพริกไทยดำราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปูนิ่มทอดจนกรอบกินได้ทั้งตัว ผัดคลุกมากับซอสพริกไทยดำรสชาติเผ็ดร้อนเข้มข้น จานนี้ต้องถามหาข้าวสวยเลยครับ เขาผัดมาได้ถึงเครื่องมากๆ ต่อมาเป็นทะเลรวมผัดผงกะหรี่ อันนี้เป็นซอสนะครับ ประกอบด้วยไข่ มีนม มีน้ำพริกเผา ผงกะหรี่ เตรียมผสมไว้ ผัดกับซีฟู้ด เป็นกุ้งและปลาหมึกนะครับ ผัดผงกะหรี่ที่นี่จะผัดออกมาได้เป็นลาวาเลยนะครับ มีความหอมมัน creamy มีกลิ่นผงกะหรี่ไม่แรงมาก แล้วก็กุ้งกับปลาหมึกก็สดดีครับ ราคา สี่ร้อย บาท มาดูเมนูปลาแม่น้ำกันบ้างครับ นี่คือผัดฉาปลาคัง ส สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอาหารที่นี่ทุกจานก็จะทำเร็วสั่งแล้วก็รอไม่นานให้ปริมาณเยอะด้วยนะครับอย่างผัดฉาปลาคังที่นี่ก็จะเสิร์ฟใส่กระทะร้อนเวลากินจะต้องระวังกระทะนิดนึงนะครับต่อมาเป็นเมนูชูชีปลาเนื้ออ่อนครับราคาสี่ร้อยบาทเป็นปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่แบบสดๆคือไม่ได้เอาไปทอดนะครับผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะจะได้สัมผัสถึงรสชาติของปลาได้อย่างเต็มที่ครับปลาเนื้ออ่อนเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชูชีที่นี่จะออกหวานเผ็ดรสชาติถึงเครื่องแกงดีครับนอกจากนี้ก็จะมีสามชั้นทอดน้ำปลานะครับเขาทอดมาหนังฟูกรอบเป็นหมูกรอบเลยจริงๆเรียกหมูกรอบก็ยังได้เลยนะครับจานนี้สองร้อยสามสิบบาทแล้วก็จะมีหมึกผัดไข่เค็มสองร้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็จานนี้เป็นแหนมซี่โครงราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้อร่อยนะครับทอดมาดีมากใครที่กำลังหาร้านอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีแนะนำที่นี่เลยครับอย่าลืมเตรียมชุดสวยๆมาถ่ายรูปกันด้วยนะครับเพราะที่นี่บรรยากาศเนี่ยผมให้เต็มสิบไม่หักเลยอาหารอร่อยแล้วก็ตกแต่งสวยงามด้วยและยิ่งช่วงกลางคืนนี่ยิ่งสวยครับมีประดับไฟมีดนตรีสดแล้วก็อากาศจะไม่ร้อนด้วยร้าน The Beloved Cafe and Restaurant เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สี่ทุ่มนะครับพิกัดเพิ่มเติมดูในช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ